สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ดูเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะมาอีกแล้วค่ะไฮไลท์ในเรื่องของความทรงจำที่ถูกปิดผนึกนะคะของอินเวยซานนางเอกของพวกเราถูกปลดปล่อยแล้วนะคะถูกเปิดเผยออกมาค่ะแล้วก็มาพร้อมกับสาเหตุการตายที่แท้จริงของอินเฉียด้วยนะคะน้องสาวบุญธรรมของอินเวยซานนั่นเองนะคะเรามาดูกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนะคะทางด้านของอินเวยซานนั้นนะคะก็เป็นนักฆ่าของทางอู่เฟิงนี่แหละในตอนที่เข้าไปในตระกูลกงในครั้งแรกนั้นนะคะจริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มเรื่องเนี่ยพวกเราจะรู้ว่าอู่เฟิงนั้นมีภารกิจให้นางทำใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนางเอกของพวกเรานะคะต้องการที่จะค้นหาค่ะว่าน้องสาวของนางนั้นอยู่ที่ไหนนะคะเพราะว่าก็มีข่าวว่าน้องสาวของนางนั้นตายอยู่ในตระกูลกงค่ะเพื่อนๆดังนั้นแล้วภารกิจหลักของอินเวยซานนางเอกของพวกเรานะคะก็คือเข้าไปค่ะเข้าไปในตระกูลกงแล้วก็จะไปนะคะแก้แค้นให้กับทางด้านของอินเฉียน้องสาวของนางนั่นเองนะคะไปหาฆาตกรที่แท้จริงที่เป็นผู้ฆ่าอินเฉียนั่นเองค่ะในความนะคะที่ในความเป็นนักฆ่าของอินเวยซานเนี่ยภารกิจของอู่เฟิงนั้นน่ะเป็นแค่ก้าวย่างให้นางนั้นได้สามารถเข้าไปในตระกูลกงเท่านั้นแน่พล็อตเรื่องมีความซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะทางด้านนางเอกของพวกเรามาเหนือกว่าอีกค่ะใช้อู่เฟิงนั้นนะคะเป็นหมากเพื่อที่จะพาตัวเองเข้าไปในตระกูลกงค่ะแล้วก็จุดประสงค์ของนางนะคะคือตราบใดที่นางสามารถจะฆ่าล้างแค้นก็คือฆ่าศัตรูที่เป็นผู้สังหารอินเฉียได้ด้วยมือของนางเองแล้วก็นางนั้นจะไม่มีความเสียใจใดๆอีกในชีวิตนี้ค่ะแม้ว่านางนั้นจะต้องไปตายอยู่ในตระกูลกงก็ไม่เป็นไรแต่ก่อนตายนางจะต้องได้แก้แค้นให้อินเฉียนะคะโอ้ยพล็อตเรื่องซับซ้อนเข้าไปอีกค่ะดังนั้นแล้วนะคะเวลาที่เข้าไปถึงตระกูลกงแล้วก็ถูกเลือกเป็นเจ้าสาวแล้วเนี่ยก็เปิดเผยนะคะแต่งตัวแบบเปิดช่วงคอแล้วก็ใส่นะคะใส่สร้อยที่มีแหวนนั่นแหละค่ะก็เป็นการประกาศนะคะประกาศหาอินเฉียไปในตัวค่ะเพราะว่าแหวนนั้นก็มีนางกับอินเฉียนะคะที่รู้อ่ะที่แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะคะกับอินเฉียถึงจะรู้ว่าอินเฉียนั้นมีแหวนแบบนั้นนะคะแล้วก็นางเอกของพวกเราก็แขวนเอาไว้ที่สร้อยที่คอเลยค่ะจากนั้นนะคะนางนั้นก็พยายามที่จะต้องไปก็ในตอนแรกเนาะไปบรรพตหลังเราก็เข้าใจว่านางเอกก็เป็นห่วงพระเอกของพวกเรานะคะแต่จริงแล้วนางก็ต้องไปให้ได้นั่นแหละค่ะเพราะว่านะคะแบบมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างทุกซอกทุกมุมในตระกูลกงอ่ะนางจะต้องไปทั้งหมดนะคะแล้วก็ ต้องถ่วงเวลาด้วยไอ้เรื่องแมลงปักในร่างกายของนางนางก็ต้องมีข้อมูลให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นรูปวาดของเหล่าบรรพตหลังทั้งหลายหรือว่ารูปวาด location นะคะแผนที่ของตระกูลกงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือนางก็ต้องมีข้อมูลเตรียมไว้สำหรับให้ได้รับยาบรรเทาพิษหรือว่าถอนพิษนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะพอไปที่บรรพตหลังแล้วนะคะในด่านที่2อ่ะที่ไปที่จันทรานะคะเป็นวังจันทราด้านหลังเนี่ยค่ะก็ได้พบกับผู้อาวุโสเย่คนใหม่นะคะก็ได้เห็นแล้วว่าไอ้กำไลข้อมือของอินเฉียน้องสาวของนางนั้นน่ะถูกเขาลูบไล้แล้วก็มองดูอยู่ทุกวันทุกวันด้วยสายตาที่เศร้าสร้อยนะคะก็เลยทำให้วินเวยซานนางเอกของพวกเราก็เลยรู้ว่าเอาละเอาละสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน คือมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่คนในตระกูลกงนี่หรอกเป็นผู้ที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงนะคะมันจะต้องมีใครที่แอบแฝงอยู่แล้วก็ฆ่าอินเฉียน้องสาวของนางแน่ๆก็เพราะว่านะคะทางด้านอินเฉียนั้นตกหลุมรักกันกับทางด้านของคุณชายเย่นะคะหรือว่าเย่กงสื่อนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีทางที่ใครในตระกูลกงจะมาฆ่าอินเฉียได้เพราะว่าก็ต้องมีคุณชายเย่คนนี้เป็นผู้ดูแลนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะอินเฉียเนี่ยก็ยังสามารถที่จะหลบหนีออกจากบรรพตด้านหลังได้อย่างลับๆอีกต่างหากก็มีผู้ช่วยดีขนาดนี้นะคะ <laughs> ผู้ช่วยเป็นเย่กงสื่อขนาดนี้เนาะอ่ะทีนี้นะคะทางด้านของอูเฟิงเมื่อรู้ณจุดนี้นะคะคือคนอื่นของอูเฟิงอ่ะในสำนักอูเฟิงพอรู้นะคะถึงจุดนี้ของทางอินเฉียว่าอินเฉียนั้นตกหลุมรักกับ คนที่อยู่ในตระกูลกงนะคะนั่นก็คือท่านผู้เฒ่าหรือว่าเรียกว่าท่านผู้เฒ่าเลยไม่ใช่ก็คือคุณชายนะคะเย่กงจื่อเนี่ยก็เลยทำให้นะคะต้องมีการเก็บขึ้นมานั่นแหละค่ะก็เลยทำให้อินเวยซานนางเอกของพวกเรานะคะก็เป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วเรื่องนี้คือฉลาดกันหมดค่ะยกเว้นพระเอกของพวกเราฉลาดน้อยสุดนะคะก็อินเวยซานนี่ก็ฉลาดมากๆค่ะก็เลยมีการคิดแล้วก็ประมวลทุกอย่างแล้วนางก็คิดว่าอินเฉียน้องสาวของนางจะต้องถูกสังหารโดยคนของอู่เฟิงแน่ๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงตอนแรกนะคะที่นางได้ข่าวนั้นก็มีแต่คนของอู่เฟิงไปบอกว่าทางด้านของอินเฉียนั้นถูกคนตระกูลกงนั้นแบบฆ่าตายเรียบร้อยแล้วแบบถูกจับได้อะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้นะคะทางด้านของอินเวยซานก็เข้าใจผิดมาโดยตลอดนั่นแหละค่ะว่าอ๋อก็จะต้องเป็นคนในตระกูลกงแน่ๆเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะพอมานะคะความลับมันเปิดเผยขึ้นมานะคะความสัมพันธ์ระหว่างตัวของอินเฉียแล้วก็อินเวยซานเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนเข้ามาแรกๆเลยอ่ะเพื่อนๆคิดว่าไอ้มิงอูจี้รู้ไหมหวานว่าไม่รู้หรอกเพราะว่ามิงอูจี้นั้นได้แยกทางกับทางด้านอูเฟิงไม่ได้ติดต่อกันมาเลยเป็นเวลา20ปีนะคะแม้กระทั่งคนในอูเฟิงอ่ะก็ยังรู้น้อยมากว่าคนไหนคนไหนคือไร้นามนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเป็นมิงอูจี้หรือว่าความเป็น ความเป็นไร้นามนะคะที่อยู่ในอู่เฟิงแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกับอู่เฟิงมานานถึง20ปีเนี่ยทำให้นางก็ไม่รู้หรอกว่านะคะอินเฉียกับทางด้านอินเหวยซานนั้นเป็นแบบพี่น้องกันมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งไม่อย่างนั้นน่ะไอ้มิ่งอู่จี้นะคะก็คงจะไม่พูดว่า นางนั้นได้รับรายงานลับแล้วก็จะต้องฆ่าทุกคนนะคะของอู่เฟิงที่มาที่ตระกูลกงเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของพวกเรานะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อใครกันแน่เป็นคนที่สังหารอินเฉียอย่างแท้จริงนะคะซึ่งก็ไม่น่าจะพ้นนะคะไม่น่าจะพ้นไอ้มิงอูจี้นี่ไปได้นะคะร้ายจริงๆค่ะร้ายจริงๆเลยนะคะแต่ด้วยความที่นางเอกของพวกเราฉลาดนะคะนางก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ที่ดีของความเป็นนักฆ่าของอู่เฟิงเอาไว้นะคะคนที่ฉลาดแต่แกล้งโง่จะอยู่ได้นานแล้วก็อยู่อย่างปลอดภัยนะคะดังนั้นแล้วก็เลยไม่ได้สร้างความสงสัยอะไรนะคะในเรื่องที่นางกับอินเฉียนั้นเป็นพี่น้องกันแล้วนางเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาแก้แค้นอะไรอย่างนี้นะคะก็เอาเป็นว่านะคะณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกของพวกเรารู้แล้วว่าเอาล่ะศัตรูที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่ตระกูลกงแต่ว่าเป็นอู่เฟิงต่างหากล่ะถูกน้องสาวถูกอู่เฟิงสังหารนะคะทีนี้พอออกมาได้ในช่วงที่ครึ่งเดือนน่ะจะต้องมาเอายาใช่ไหมคะจากเทรนเนอร์ของนางนะคะที่ชื่อว่าหานยาซื่อนั่นน่ะก็มีการนั่งพูดคุยกันนะคะซึ่งณจุดนี้ทำให้เราได้รู้ความจริงขึ้นมาค่ะว่า ความทรงจำของนางเอกของพวกเรานั้นถูกผนึกเอาไว้นะคะซึ่งผู้ที่ผนึกเอาไว้ก็คือเทรนเนอร์ของนางนั่นเองนะคะก็คือหานยาซื่อนั่นเองค่ะซึ่งตอนแรกเนาะจากตอนแรกของเรื่องเลยอะย้อนกลับไปตอนที่1อะมีความรู้สึกว่าเทรนเนอร์คนนี้นะคะหานยาซื่อนั้นจะตกหลุมรักนางเอกของพวกเราในแบบของชู้สาวแบบชายกับหญิงอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วหานยาซื่อนะคะก็ถูกเปิดเผยมาว่ามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดด้วยล่ะมี uncle อ่ะเพื่อนๆเป็นอาหรือเป็นลุงก็ได้นะคะในภาษาจีนนะคะคือเกี่ยวข้องกับทางอินเหวยซานแล้วก็รักอินเหวยซานมากๆ train มาเองเลี้ยงดูมาเองเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องผนึกความทรงจำเอาไว้นั่นเองเพื่อที่จะให้อินเหวยซานนั้นปลอดภัยเวลาที่อยู่อูเฟิงค่ะแล้วก็ระดับของนางนะคะคือเลี่ยงนั่นเองคือสูงสุดนะก็คน train ให้อยู่สูงสุดเลยนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะเราก็เห็นแล้วอ่ะคือตอนแรกก็เดาอยู่แล้วว่านางเอกของพวกเราจะเริ่มต้นที่ซื่อทำไมอ่ะเพราะว่านางเอกเก่งมากเลยแล้วก็ดูนะคะทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ดูว่าจะเหนือชั้นกว่าสร้างกวนเฉียนตั้งเยอะซึ่งสร้างกวนเฉียนอยู่ในระดับเหมยนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้มันก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาว่าความทรงจำของนางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ถูกผนึกไว้จริงๆแล้วก็ถูก ทางด้านของหานยาซื่อเป็นผู้ที่เปิดมันออกมานะคะหลังจากที่อินเวยซานนั้นได้รู้ความจริงจากการที่เก็บรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็หลักฐานต่างๆในตระกูลกงว่าวินเฉียนั้นนะคะถูกฆ่าตายโดยทางอู่เฟิงนี่แหละค่ะเพราะว่าอู่เฟิงนั้นก็รู้ว่าทางด้านอินเฉียไปตกหลุมรักจริงๆนะคะกับทางด้านของเย่กงจื่อที่อยู่ทางบรรพตหลังแล้วก็เป็นผู้ที่พิทักษ์นะคะไอ้เพิงจรอนันต์ตัวนั้นนะคะถามว่านะคะหานยาซื่อนั้นรู้สึกเสียใจไหมที่ชีวิตนะคะของวินเวยซานจะต้องเดินมาทางนี้นะคะซึ่งเขานั้นก็รู้สึกเสียใจค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็ต้องแบบว่าฝังความทรงจำคือผนึกเอาไว้แล้วก็เลี้ยงดูเหมือนกับรักเหมือนลูกของเขาเองเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะเพื่อนๆไอ้เจ้านายอะค่ะไอ้ตัวเป้งของอู่เฟิงอะเป็นคนที่โหดร้ายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทางด้านของหานยาซื่อนะคะจำเป็นจะต้องปกป้องอินเหวยซานเพื่อไม่ให้ทางด้านไอ้ผู้อาวุโสนะคะที่เป็น คืออู่เฟิงอ่ะมี3ตัวเป้งเป็นผู้ที่ดูแลอยู่นะคะไม่ได้มีคนเดียวมันไม่ได้มีคนเดียวเนาะ <laughs> 3เสียงด้วยแหละในส่วนที่เป็นเสียงแล้วก็จะได้ยิน3เสียงมีทั้งเสียงผู้ชายแล้วก็เสียงผู้หญิงแก่ๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นประมุขของอู่เฟิงอ่ะไม่ใช่ผู้อาวุโสคนเดียวนะคะต้องมีมากกว่า1คนค่ะแล้วก็ทางด้านของหานยาซื่อนั้นก็ปกป้องนางเอกของพวกเราสุดๆไม่ให้ถูกฆ่าตายไปก่อนวัยอันควรนะคะดังนั้นแล้วก็เลยเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นเลือกข้างเรียบร้อยนะคะก็คือยังไงยังไงก็อยู่ข้างของกงจื่อวี่ค่ะอยู่ข้างตระกูลกงนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะหวานก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะซับซ้อนมากเลยเนาะจากที่เราดูมาจากต้นเรื่องว่าภารกิจของนางเอกอันดับ1คืออะไรเนี่ยสรุปแล้วไม่ใช่เลยนะคะอันดับ1ก็คือนางเอกเข้ามาเรื่องน้องสาวของนางค่ะไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจที่ทางตระกูลกงให้มาจัดการกับท่านประมุขไม่ใช่เกี่ยวกับภารกิจของอู๋เฟิงที่ส่งมาให้จัดการกับท่านประมุขของตระกูลกงเลยนะคะอันนั้นแค่เป็นทางผ่านเพื่อที่จะใช้เข้ามานะคะในตระกูลกงให้ได้เท่านั้นเองนะคะหวานขอลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ